สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็พามาเก็บลูกเสาวรสนะคะ เสาวรสอยู่ที่สวนยางนะคะ เสาวรสที่เก็บได้ในวันนี้นะคะ ก็ มีอยู่3สี มีอยู่3ชนิดด้วยกันนะคะ สีใกล้เคียงกันนะคะเสาวรสที่มีความหวานนะคะ แล้วก็เปรี้ยวหน่อยนึง มีความหวาน นะคะ คือเสาวรสสีม่วงนะคะเนี่ยสีม่วงเยอะๆหน่อยเนี่ย หวานนะคะ ส่วนเสาวรสที่มี ความหวานแต่เปรี้ยวเยอะนะหวานอมเปรี้ยวแต่มันเปรี้ยวเยอะ เนี่ยสีนี้นะคะ ที่มันเปรี้ยวเลยนะคะ คือสีนี้ นะคะ ฉะนั้นที่เขานิยมกินกันคือสีม่วงนะคะ แต่เวลาไปใส่พริกเกลือรสชาติมันก็จะแตกต่างกันไปนะ อยู่ที่การผสมพริกเกลือของแต่ละคนด้วยนะคะ ก็แบบไหนก็อร่อยนะคะ แบบเปรี้ยวมากก็อร่อยแบบ แต่ที่แบบไม่ต้องใส่น้ำตาล เวลาผสมพริกเกลือไม่ต้องใส่น้ำตาลก็คือแบบนี้นะคะ แล้วมันจะดีต่อสุขภาพเราด้วย เพราะว่าบางทีเรากินเพื่อสุขภาพนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปเอาน้ำตาลมาลงเนาะใช่ไหม ก็ ส่วนประโยชน์นะ ประโยชน์ ต่อสุขภาพมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวอันนี้จะไป ค้นคว้าหาข้อมูลมานะคะ แล้วมาบอกนะคะ ตอนนี้คือยังนะคะ จะพูดไปก่อนก็ไม่ได้เนาะก็ให้ข้อมูลมันแน่นพอสมควรก่อนค่อยมาพูดนะคะ เพื่อความถูกต้องของท่านผู้ฟังนะคะ ค่ะ ก็ วันนี้นะคะ ก็ไม่ได้ผ่าเสาวรสให้ดูเนาะ แต่ หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะ ข้างในมันเป็นเมล็ดนะคะ ก็เอาเป็นว่า ถ้ามีเวลาว่างก็จะนั่งกินเสาวรสแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ จริงๆแล้วเคยนั่งกินแล้วนะ เคยทำคลิปแล้วนะคะ เสาวรสนะคะ เป็นรุ่นแรกที่เขาร่วงลงมาให้เราเก็บนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะก็ มันไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่หรอก นะคะ แล้วมันก็หยุดไปสักพักหนึ่งนะ มัน ก็ยังว่าล่ะค่ะ มันเขาให้หน่วยเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่บางวันนะ บางวันเขาก็ร่วงลงมาเยอะมากเลยเนี่ย อย่างเนี้ย ก็เยอะมากเลยนะคะ ก็เก็บได้นะคะ แล้วก็เก็บไปแล้วนะคะ ก็เอาไปเก็บไว้ใน ตู้เย็นก็ได้นะคะ แล้วมันจะอยู่ได้หลายวันนะคะ ก็ออกมากินวันละหน่วยสองหน่วยนะคะ กินเพื่อสุขภาพนะ ถ้าใครชอบนะคะ การปลูกก็ไม่ยากนะคะ ก็เอาหน่วยที่เขาสุก มากๆนะ แกะเอาเมล็ดข้างในนะ ก็ ไปกบๆไว้ในดินนะ ไปกบตรงที่อยู่ใต้ต้นไม้ เพราะว่าต้นของเขาก็คือเถาวัลย์นะคะ ต้นของเขาก็คือเถาวัลย์เขาจะเกาะต้นไม้แล้วก็เลื้อยขึ้นไป แล้วเขาก็ไปมีดอกมีหน่วยอะไรอยู่ของเขาบนนั้นนะ ในปีเดียวนะ ปลูกก็จะได้กินนะ ได้กินเลยนะคะ ปลูกเริ่มต้นปลูกปุ๊บครบปีก็จะได้กินถึงฤดูกาลที่เขามีหน่วย ก็จะร่วงลงมา ให้เราได้เก็บเลยนะ ก็ ใครที่ชอบก็ เริ่มปลูกได้เลย นะคะ โอ๊ย ตกใจ โอ้ยพวกคุณเอ้ย ตื่นหมดนึกว่างู ดำค่ะ ดำขุดดิน ก็มดแดงมันกัดไง ครับอยู่ไม่เป็นสุขอะ อยากจะไปอยู่มุมไหนก็ไปขุดตะเกียกตะกายเป็นหลุมเป็นบ่อเมื่อกี้ก็ขุดดินกระเด็นโดน ตกใจหมด นึกว่างูลอบโจมตี โอ้ใจหายใจคว่ำ โอ้ หมดเลย พูดถึงไหนแล้วไม่รู้ เอาละค่ะลืมหมดแล้ว ลืมหมดแล้วเพื่อนๆไปถึงไหนแล้ว ตื่นบักแห้ง ก็ย้อนหมานั่นละ เอาละ เอาแค่นี้พอเนาะ ใจหายใจคว่ำแล้วทำคลิปต่อไม่ได้แล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การรับฟังนะคะ ค่ะอันนี้เราก็จะใส่ถุงแล้วก็เอาไปเก็บตู้เย็น เนาะเดี๋ยวมีเวลาว่างเราค่อยมาเจอกันนะ เดี๋ยวจะกินโชว์เนาะยังไม่รับปากหรอกว่าคลิปจะออกมาตอนไหน นะคะ สวัสดีค่ะ